B ขอ A หน่อยนะหมุนหน่อยอาจจะเป็น S นี่มึง C เลย <laughs> ต้องบอกว่า ชั่งใจมากคุณผู้ชมสำหรับ Anime Vanguard ครับผมเนี่ยนั่งอ่านจากคอมเมนต์รวมถึงคน inbox มาใน Facebook นะครับรวมทั้ง ไอ จี ด้วยนะว่าพี่ปิมอย่าลงทุนกับเกมแบบนี้เยอะเพราะมีโอกาสที่จะโดนปิด คือผมพูดไปแล้วเมื่อ part ที่แล้วว่าทำไมมันดูไม่ค่อยหนีลิขสิทธิ์เลยมันดูสุ่มเสี่ยงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนก็บอกว่ามีโอกาสโดนสูงมากเพราะมีหลาย map แล้วที่ทำแบบนี้แล้วบินผมก็เลยยังไม่ได้เติม Roblox อะไรมาเพิ่มคุณผู้ชมนะครับ Roblox ผมตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ สองสามพัน ไม่เยอะนะครับและด้วยความที่ติดเกมนี้มากคุณผู้ชมผมเลเวล สี่สิบสอง เลเวลแม่งเยอะกว่า Anime Defense แล้วอะผมมีเพชรตอนนี้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ วันนี้เราจะมาสุ่มหาตัวนี้คุณผู้ชมนี่ซองจินวูผมยังไม่มีผมมีหลายตัวมากเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูก่อนนี่ผมมีชาอินแล้วชาอินเนี่ยเป็นตัวระดับเทพนิยายที่ยังไงก็ต้องมีคือบังคับมีทุก ไอ ดี เลยนะครับผมมันเป็นตัวที่ดีมากครับยิ่งเราอัพเขาเนี่ยจนถึงท่าที่มันใช้ดาบอะโอ้โหนั่นคือ damage แรงมากนะครับ โอบิตะโอ้ตัวนี้ก็ใช้ดีคุณผู้ชมใครที่มีอยู่เนี่ยปั้นแบบใส่สุดจัดเต็มได้เลยนะครับจริงๆแล้วระดับเทพนิยายเนี่ย น่าจะใช้ได้ทุกตัวเลยนะตัวเบจิต้าก็ดีครับตัวเนี้ยก็ดีคุณผู้ชมแต่ passive ตัวละครมันจะแปลกๆหน่อยคุณผู้ชมคือไม่ควรเอาไปวางติดๆกันพอพอเอาไปวางติดๆกันเนี่ยมันจะทำให้ damage มันลดลงมากถ้าผมจำไม่ผิดอะตัวแม่งบ้ามากครับเป็นออกแนว introvert อะไรแบบนั้นตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับผมยังไม่ได้ลองเอามาใช้นะสำหรับฮารุกะลินนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะได้จาก Battle Pass ครับหลังจากที่เราเลเวลสามสิบไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะคุณผู้ชมอืมมีตัวไหนที่แนะนำแบบเจ๋งๆแจ๋วๆก็คงจะเป็นคิซารุแต่คนน่าจะแนะนำคุณผู้ชมกันเยอะคิซารุเนี่ยคือดี มากๆเป็นตัวระดับตำนานก็จริงคุณผู้ชมแต่มันสามารถช่วยต้นเกมเราได้เยอะมากๆนะครับสำหรับคิซารุนะไม่โม้กันเยอะ วันนี้อย่างที่บอกครับ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ เพชรซองจินวูมีโอกาสไหมหวดกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไปเลยครับ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยพวกตัวสีฟ้าเนี่ยเราตั้งให้ขายอัตโนมัติไปเลยนะคุณผู้ชม นิ่งว่ะ นิ่งจัด นิ่งจัด rate ค่อนข้างโหดเลยสำหรับ map นี้ถ้าวันนี้ซองจินวูมานะเดี๋ยวปิมจัดแบบแจ่มๆให้เลย <laughs> เดี๋ยวเติมอัดแน่นๆเลยคุณผู้ชม ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ครับนี่อ๋อสี่ร้อยนี่คือการันตีนะแต่การันตีเราก็ต้องมานั่งลุ้นอีกอาจจะเป็นซาสึเกะหรือว่าชาอินคุณผู้ชมจริงๆถ้าเราจะรีบๆหน่อยก็สามารถปิด หน้าแอนิเมชันในนี้ได้นะครับถ้าเรารำคาญ แม่ง เชื่อผมเข้าการันตีแน่เลยว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตลองปิดก่อน ลองปิดหน่อยลองปิดหน่อยต้องบอกว่าตอนนี้ติดแมป คิซารุว่ะคินารุคินารุต้องบอกว่าตอนนี้ผมติด map นี้มากกว่า Anime Defense อีกนะคือเล่นบ่อยมากกว่านะครับ Anime Defense นี่แทบ ก่อน Anime Defense เนี่ยแทบจะไม่ได้เข้าเลยคุณผู้ชมไปต่อเลยครับ คือผมเสียวการันตีอย่างเดียว กลัวการันตีมันจะเป็นตัวที่เรามีแล้วไงซาสึเกะหรือชาอินเนี่ย โอ๊ยมาเร็วเกิน เอ็งมาเร็วไปซองจินวู เกินไปอ่ะเปล่า เพชรเพ่งเหลือตึมเลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากซองจินวูเนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้คุณผู้ชมนี่นี่ไปดูไปดูไปดูดูเอ๊ะนี่เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับขออนุญาตเปิดเลยซองจินวูอ่ะตัวนี้ อ่ะเก็บมาเลยนะครับจะมีตัวนี้ตัวแดงคุณผู้ชมมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันคือตัว secret วันก่อนนะกายมาทักมามันบอกว่าพี่ปิมผมเปิดได้ตัวนี้ดีไหมครับผมก็ถามน้องไปว่ากายมึงเปิดไปเท่าไหร่วะแม่พอมันตอบมาผมก็ชื่นใจหนึ่งแสนสองหมื่นเพชรโอ้โห แต่พี่ดวงดีกว่าเองน้อง พี่ขออนุญาตล่าเลย พี่ขออนุญาตล่าเลยพอจะเป็นไปได้ไหม เปิดไปคุณผู้ชมเพชรเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับโกคูมืดก็เก่งนะคุณผู้ชมเก่งเหมือนกันครับ จริงๆแล้วตัวแบบระดับตำนานหรือว่าเทพนิยายอะเล่นได้ทุกตัวเลยครับคือมันเก่งว้ายชาอินว่ะมาอีกตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ดีใจอะไรแล้วนะครับ อืม นิ่งว่ะคุณผู้ชมนิ่งว่ะ อืมเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเหมือนเราจะมีหมดแล้วป่ะเนี่ยตรงเนี้ยผมน่าจะมีหมดแล้วคุณผู้ชมถ้าเราจะหาคือต้องหาตัวแบบตัว secret อย่างเดียวแล้วนะครับโอ้ นักล่าเงางามคือถ้าเราจ่ายเพิ่มเนี่ยเรามีโอกาสได้ shiny ด้วยเอาดีรออะไร วันนี้พี่หวดเพชรหมดอยู่แล้วน้องพี่หวดหมดอยู่แล้ว พี่หวดอยู่แล้วน้องชาย ไปเลย นิ่งว่ะคุณผู้ชมจะมีโอกาสไหมวะกายพี่มีโอกาสได้แคปไปโชว์น้องไหมคลังเต็มคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับหรือว่าเราควรล็อกขายสีม่วงไปด้วยดีจริงๆขายสีม่วงไปก็ได้นะ แต่ว่าสีทองแบบระดับตำนานนะผมยังไม่กล้าขายว่ะคุณผู้ชมเผื่อมันจะทำอะไรได้เงี้ยผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าสีม่วงเนี่ยน่าจะตั้งขายได้เลยนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นตัวเงินนะคุณผู้ชมนะสำหรับคนที่ได้ตัวนี้ตัวที่ใส่หมวกเนี่ยนะครับเป็นตัวแบบ บัฟเงินนะคุณผู้ชมได้เงินทุกตานะครับเป็นตัวฟาร์มตั้งขายสีม่วงด้วยเลยละกันนะครับไปต่อครับ ผมเอาหมดเลยนะเพชรวันนี้ เอาให้หมดเกลี้ยงไปเลยมีแบบว่าจะเจิดเฉิดเฉิดจรัดจรัดมีไหม ไม่มาเลยวะ เปิดไปเรื่อยคุณผู้ชมเพชรตอนนี้เหลือสองหมื่นหนึ่งแล้วครับไป ตามกายมันไปปิม อย่าให้น้องไม่ได้เฉิดคนเดียว เฮ้ยโอ้โหซองจินวูมาอีกแล้ว เฮ้ยพี่ไม่ตื่นเต้นแล้วเนี่ยพี่ได้เองจนพี่ชินไปหมดละมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เชี่ยแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปดูมันหน่อยดิ ขอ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 เดินไปดูมันแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่ไอตัวนี้เนี่ยผมก็หาอยู่นะยังไม่ปลดล็อกนะครับเราต้องไปฟาร์มในโหมดเนื้อเรื่องอ่ะโอกาสได้จะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มั้งอืม หมวกก็ใส่หมวกแบบเท่ๆมาเลยอ่ะหน่อยเอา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 หน่อย อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เด็กเอาไปพูด โหนี่กดหมดนี่ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคุณผู้ชม เพชรกูจะต่ำหมื่นเลยเนี่ย แต่ซัดหมดคุณผู้ชมไม่สนเดี๋ยวขอดูทรงก่อนว่า เอ๊ะเกมมันจะยังไงวะถ้าทรงมันดีเราก็พร้อมอุดหนุนนะกลัวแม่งเล่นๆอยู่แม่งบินเนี่ย ใครจะไปรู้อ่ะแค่เปลี่ยนชื่อเหรอเพื่อหลบ เอ๊ะมันผมก็มือใหม่นะในวงการนี้ นะครับยังไม่รู้อะไรมากมาย แต่คิซารุมาบ่อยมากคิซารุนี่ตัวดีนะคุณผู้ชม ช่วงไอดีเริ่มต้นเนี่ยนะครับช่วงเล่นแรกๆนี่ควรมีนะคิซารุนะครับแจ่มมาก นี่ผมจะเข้าการันตีอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยฟึบ ยังวะอีกสองทีการันตีมาบุ๊บบุ๊บ โอ้โหได้มาเป็นซาสึเกะครับผม ซาสึเกะเฮบิผมมีแล้วนี่ ใช่ป่ะผมมีซาสึเกะแล้ว หนึ่งตัวผมยังไม่มีซาสึเกะหรอ ผมยังไม่มีซาสึเกะครับอ้าวหน้าตาเฉยเลยงงเลยไหนดูดิอ่ะจริงด้วยผมยังไม่มีซาสึเกะครับอ่ะถือว่า ก็เติมคอลเลกชันไปนี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าตัวเองยังไม่มีซาสึเกะแต่ก็เปิดหาตัวนี่ไปด้วยนะคุณผู้ชม secret ไปด้วยนะครับ มันจะเป็นสีแดงๆดำๆเลยอะถ้ามันมา ไม่รู้กูซัดเพชรหมดเลยอะเอาหมดก๊อกเลยอะโอกาสคือลิปลี นิ่งครับ เย้หมดคุณผู้ชมหมด หมดอุ๊ย เราได้ซองจินวูอีกตัวหนึ่งเชี่ยมันเกินไปเปล่า แต่ซองจินวูแล้วไงอะมีหลายตัวก็ใช้ตัวเดียวอยู่ดี <laughs> ใช่ไหมคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวมากดรับตรงนี้ก่อนนะครับ เฟิร์บเราได้นี่มาซาสึเกะนะครับโอ้โหเท่เหมือนกันนะซาสึเกะนี่เท่นะนอกจากวันนี้เราจะเปิดชินวูนะครับผมเราจะยังสุ่ม buff หา ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วย ก็คือเอาสุดเลยที่สุ่ม buff อยู่ตรงนี้ครับว่าแต่ผมจะใช้ตัวไหนดีมันก็เหมือนกันหมดปะ อ๋อมี status มี B นะครับแล้วก็มี อ่า ดี บี status ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะเราก็จะไปสุ่ม reroll อีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับเราจะหาโอ้โหแม่ง ศูนย์จุดหนึ่ง คุณผู้ชม ราชาธิปไตยครับ จริงๆเนี่ยถ้าได้อีเทอรี่นี่ก็หรือตาตายนี่ก็เวอร์เลยนะคุณผู้ชม ก็ลองลองหมุนไปขำๆ ใครจะรู้ว่าอยู่ๆมันอาจจะมาก็ได้ถูกไหมคุณผู้ชม ถ้ามาก็คือเวอร์ ไอ้ปิมก็ไม่กลัวใครในโลกใบนี้มาเถอะ แดนสยามอ่ะผมมีอยู่ห้าสิบอันเนี่ย มีโอกาสไหม แต่ว่ามันรีเร็วนะ ไม่เหมือนตอนเราเล่น Anime Defender นะครับ อันนั้นคือมันรีแล้วแบบมีความกระตุก ไม่รู้ว่าจำนวนคนหรือเปล่า นิ่ง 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 นิ่งจัด นิ่งไป นิ่งโคตร เฮ้ย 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 มึง มึงไม่ ไม่มาแถบๆล่างๆมั้งเลยเหรอ มาหน่อย มาเหอะ มาสิ มาติลา โอ้โห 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 นิ่ง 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 โอ้โห เรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้กันคุณผู้ชม restack หน่อยนะครับ เมื่อกี้ตัวไหนนะ อ่ะ โอ้มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะ reroll แต่จริงๆนะมัน มันก็ดีอยู่แล้วนะ เนี่ยบวก damage เนี่ย ตัวนี้ก็เอาจริงๆก็ไม่แย่แล้วนะ หมุนหน่อยหมุนเล่น นี่ไงมึง อุ้ย ระยะดีแล้วปิมระยะดีแล้ว ระยะดีแล้ว อืมได้ A เนี่ยเห็นไหมมันจะใช้ไม่เหมือนกันคุณผู้ชม A เนี่ยก็โอเคแล้วนะ B ขอ A หน่อยนะหมุนหน่อยอาจจะเป็น S นี่มึง C เลย เออ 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 อยู่ดีไม่ว่าดีมึง อย่างน้อยก็ได้เรื่องระยะมาเว้ยใส่เลยคุณผู้ชมใส่เลยเดี๋ยวผมจะแทนแทนเบชิต้าไปก่อนละกันนะครับขออนุญาตถอดครับแล้วก็จะใส่ตัวนี้ใส่เข้าไปครับติดตั้งไปก่อนนะใส่ถูๆไปก่อนแต่ว่าเราสามารถ up level เขาได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยได้เวลยี่สิบเจ็ดนะซองชินวูเราสามารถ awake ได้ด้วยคุณผู้ชมแต่ว่า อีโวเนี่ย <laughs> ยากหน่อยนะครับสมมติว่าเราจะ อีโวเขาเลยใช่ไหมฟึบ นี่ไงต้องใช้นี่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 เราต้องไปไล่ฟาร์มพวกนี้ก่อนนะครับซึ่งฟาร์มก็จะจากด่านนี้ครับ challenge ก็ศึกษามาคุณผู้ชมเพราะว่าคนดูก็เริ่มแบบพิมพ์พิมพ์เซลเซลไม่รู้เซลหรือด่าพี่ก่อนเล่นอะไรพี่ควรศึกษามั่งนะไม่ใช่มาถามพวกผมอย่างเดียวน้อง ขอโทษถือว่าฟาร์มไปในตัวแล้วเราก็จะได้ดู skill ตัวใหม่ไปพร้อมกันคุณผู้ชมผมยังไม่เคยเห็น skill เขานะผมบอกก่อนยังไม่เห็นนะครับโอเคมาจากด้านนี้นะครับผมอ่ะเรากดไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวเงินตั้งไว้ก่อนเราจะได้เห็นพร้อมกันแล้วซองจินวูว่าจะเป็นอย่างไรอันนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะแต่ก็มีคอมเมนต์นี้ด้วยอ่ะแล้วก็สะเทือนใจนะ จริงๆเล่นแบบอนิเมะอ่ะก็ควรที่จะรู้จักอนิเมะมากกว่านี้นะไม่ใช่รู้จักแค่วันพีซโอ้ยแม่งคอมเมนต์โคตรแรงเดินเร็วจังวะคนดู เดินเร็วจังอะ เราใส่ไปสามตัวก่อนนะครับ เฮ้ยผมไม่ได้ใส่นี่มาแล้วมันวิ่งโคตรเร็วเลยคุณผู้ชมผมไม่ได้ใส่ตัวคิสรุมาปกติผมจะเอาคิสรุมานะครับผมแล้วก็ดักไว้ก่อนคิสรุมันถูกไงอย่าบอกนะมาถึงมามามาเอ้ยเหี้ยมาถึงมึงไม่ผ่านเลยปิม เอ้ยปิมอ่ามาแล้วอ่านารูโตะได้ก่อนก็เอานารูโตะก่อนนะคุณผู้ชม อ้าวนารูโตะมึงอย่าบอกนะว่าว่าว่าเออ มาถึงแม่งคอนเทนต์เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยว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 ใส่คิสรุเข้ามาก่อนนะคุณผู้ชมนะไม่ห้าวไม่ห้าวนะ <laughs> เดี๋ยวเอาเอานารูโตะถอดกันขออนุญาตใส่ลูกรักไปก่อนนะครับผมแก้ตัวหน่อยปิมแก้ตัวหน่อยนะแก้ตัวหน่อยเด็กมันเอาไปพูดเนี่ยเราเสียหายฮะโว้ด่านนี้เลยเหรอ เริ่มเลยครับเราจะวางตัวนี้ก่อนนี่ จริงๆอ่ะเราควรรีบวางตัวนี้นะก่อนเริ่มมามันจะได้ ไม่ต้องไปนั่งสอนเด็กหรอก เอาตัวเองให้รอด นะปิมเอาตัวเองให้รอดเด็กเนี่ยเขาเล่นกันถึงไหนเออมานั่งแนะนำเขาเขาไปถึงไหนแล้วปิมเงินมาไวๆหน่อยเออเหงื่อแตกแล้วนะ เราวางก่อนเลยสามตัวดีกว่านี่ ค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบเตงค่อยๆเดิน slow slow ไปเลยเดินช้าๆบอกต้องรีบ มายังเนี่ยมายังเนี่ยเร็วๆนี่เงินอะเงินไม่พอซื้ออะเร็วๆดิพวกมึงรีบมาเลยพวกมึงรีบปั๊มเงินเร็วเร็วเออกูดูแย่เลยตอนนี้กูดูแย่จัดเลยแล้วเราวางไปเลยครับคิสรุ ของดี ของดีที่ทุกไอดีต้องมีนะครับจะช่วยในการฟาร์มได้แบบดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวคิสรุมาวางตรงนี้ด้วยนะครับผมจะได้ดักไงเดินผ่านมาโดนตรงนี้อยู่ดี spam spam คิสรุเลย เผื่อหลุดเผื่อหลุดมาสแปมนี่คิสรุ ของดีของดีของดี อีกสักตัวไปเลยละกันนี่สี่ตัวไปเลย ระดับตำนานเนี่ยมันวางได้สี่ตัวนะคุณผู้ชมใช่ไหมสี่หรือห้านะ อ่ะสี่สี่สี่เกือบเขินแล้ว <laughs> เอาล่ะ ระหว่างนี้เราก็จะอัพตัวเงินไปด้วยคุณผู้ชม เราอัพตัวเงินไปเลยครับ คิสรุจัดการได้อยู่ละ เราไม่ต้องไปแบบยุ่งอะไรมากถึงตรงนี้เนี่ยคิดอ๋อมันมี buff stun ด้วยคุณผู้ชมเราโดน stun ไปด้วยนะครับระหว่างนี้ก็หาเงินไปก่อน รอให้ซองจินวูเนี่ยได้เฉิดฉายก่อนเถอะเรายังไม่ลงนะเรายังไม่ลงยังไม่จำเป็นจะต้องรีบลง เรามารีวิวเตรียมอัพเตรียมอัพยังยังไม่ลง ของดีเนี่ยลงทีหลังนี่เราไปอัพพวกพวกบ้านพวกอะไรอย่างนี้ไปก่อนให้ได้เงินของดีมันต้องเปิดตัวทีหลังใครกอจะตีมือแตกเลย <laughs> แต่คิซารุน่าจะจัดการหมดเลยนะของดีคุณผู้ชมนี่ของดีจริงคิซารุรีคือนอกจากจะทำ damage ได้แบบดีแล้วตัวราคาถูกอัพก็ถูกเนี่ยคิซารุยังเป็นตัวต้นเกมที่แบบตีหลายฮิตอะมันจะทำให้ละลายโล่ด้วยนะครับเราจะใส่ซองจินวูเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชมเอาตรงไหนดีเด่นๆนี่เอาตรงตรงนี้ละกันให้น้องเด่นๆหน่อย โอ้โหดูฟัน ดูฟันเข้าไปเหอะ โชว์ทีนึงอ้าว stun อีเวนเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์อวยดิ damage ผมเนี่ยสตาร์ทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเนอะผม up เลย up ขึ้นไปอีกครับถ้าใหม่จะเป็นการโจมตีร้ายแรงขออนุญาต up เลย อ่าแล้วแม่งติด stun กูจะดูยังไง นี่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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อยพี่ขอดูเชิงเองหน่อยแม่ง stun อย่างเดียวเลยอะโชว์หน่อยได้ไหมอะอยากเห็นนะแม่ง stun เนี่ยโอ้โหเออฟันหน่อยเฮ้ย เอาหน่อยน้อง ฟึบ up เลย โอ้โหแม่ง วิงเวียนศีรษะมึงเอายาดมไหมโชว์หน่อยซองจินวูนี่ โอ้ยยังเท่นี่ครับนี่ท่าใหม่ครับกระโดดขึ้นไปแล้วก็ลงมา stun ครับจะรั่ว โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ no charge หน่อยโอ้โหแม่งเอ้ย stun มันเป็นด่านที่ผมเจอด่าน stun พอดีคุณผู้ชม ตัวผมแม่งดูไม่เก่งเลยอะ up เลยนี่ได้ท่าใหม่ความสุขแล้ว ไหนท่าใหม่ มึง stun เงี้ยเหรอมึงโชว์ท่าหน่อยได้ไหมมึงโชว์หน่อยโชว์หน่อยเย้ดิ เฮ้ย โชว์ no charge แต่ทำไมผมรู้สึกว่าชายอินมันเก่งกว่าเยอะเลยวะ ชายอินมันเก่งมากคนดูชายอินนี่คือตัวเทพเลย เลเวลมันต่างไงปิมเออนี่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยชายอินเราสี่สี่นี่แม่ง stun ผมว่า stun เนี่ยมันทำให้ดูแย่คุณผู้ชม ผมลองใส่ชายอินลงไปไหม ให้คุณผู้ชมได้ดู แต่เงินแต่เงินน่าจะไม่พออัพหรือเปล่า อืมเงินเงินน่าจะไม่พออัพนะครับจะใส่นี้เข้าไป หาเราอัพให้น้องเลย อืม นี่โอ้โหดูท่าเขาก่อนดิดูท่าเขาดิ อืม ดูท่าเขาก่อน เออรีบเคลียร์เลยมึงอ่ะบอสมาครับ บอสมาอ่ะไม่มีนะไม่มีให้ต้องตีลูกปั้นนะโหบอสแม่งโล่ยี่สิบอ่ะโล่ยี่สิบอ่ะคุณผู้ชม อืม เออนั่นแหละเออโชว์หน่อยไม่ใช่มานั่งมึนหัวติดตันคิซารุนี่อัพดีๆก็เก่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอัพให้ดูแต่ไม่รู้ว่าเงินพอหรือเปล่า มันจะเป็นท่ากระโดดขึ้นน่ะท่าสร้อยลูกปัดจ้าจ้า ดูอยู่เรื่องเดียวจำท่าไม่ได้กี่เวน <laughs> ปั๊บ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 เห็นปะละลายโล่ไวมาก เห็นปะละลายโล่ไวหลังจากนั้นเราก็ใช้ damage นะครับ ฟาดไป ฟบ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  อุ้ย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  ไหวปะวะ ทรงเหมือนไม่ค่อยไหวเลยว่ะขอดูหน่อยดิขอดูเองหน่อยดิขอดูเองโชว์หน่อยโหแล้ว map แป้งมืดด้วยมองไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย นี่ไงวิ่งเข้าไปแทงแบบ เท่เกินน่าจะไม่รอดครับ ยังไงก็คืออยู่ในบริเวณ ตัวตัวนี้อยู่ดีนะครับผมไม่รอดครับเลือดอีกแค่ หกพัน เอง แต่ผมว่าชายอินเก่งกว่า อันนี้คือ ไม่ได้โม้นะชายอินเฟี้ยวกว่าเยอะคนดูจริงถ้าไม่เชื่อปิมเดี๋ยวปิมจะรีวิวชายอินให้ดูผมยังไม่เคยรีวิวชายอินเนาะเดี๋ยวผมจะโชว์คุณผู้ชมว่าน้องชายอินผมเนี่ยมันเวอร์ขนาดไหน มาถึงใส่ไปก่อนเลย เดี๋ยวจะโชว์เอง ดีกว่าไอ้ซองจินวูอะไรเงี้ยเยอะคุณผู้ชม อ้าวมันมาจากฝั่งไหนวะเนี่ยเอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคสบายชิว เราวางก่อนสามตัวไม่ต้องรีบ เดี๋ยวดูที่ฝั่งนู้นมันรีบไหม ก็ไม่รีบเดินช้าๆ slow slow วางไปตัวที่สอง ตัวที่สามวางไปเลยใครกรนะกูจะตีมือให้ <laughs> โอเคตอนนี้นะครับผมตัวเงินเราเนี่ยนะครับเต็มหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่น้องชายอินเข้าไปเลยนะครับ เอาน้องชายอินมายืนแถวนี้ดีกว่า คือให้น้องโชว์เลยอหังการเลยบับนี่คุณผู้ชมดู ดูชัดๆตัวนี้คือตัวจี๊ดผมเลยบับ ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ บับ มันเขี้ยว แล้วเราอัพไปเลยคุณผู้ชมเต้นรำผีสิงอัพเข้าไปเลยครับ โอ้โห โชว์ไปเลยอีหนูโชว์ไปโชว์โนชาร์จ ชึก เทจัดบับแต่ตัวนี้มีโล่ไงไอตัวนี้มีโล่ไม่งั้นมันตุยไปแล้วคุณผู้ชม บับ ไปอีกลูกสาวไปอีก ไปอีกดาบแสงท่าเนี้ยที่ผมบอกคุณผู้ชมดูโอ้โห กวาดหมดเท่กว่าซองจินวูอีก บับ โอ้ยเทเกิน เทเกินหนูพ่อใจจะขาดเปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบเลย ตั้งเปรียบเทียบเลยโอ้โหแต่ จริงๆแล้วเนี่ยซองจินวูอาจจะมีไว้สำหรับละลายโล่หรือเปล่า เห็นปะคือท่านี้มันดีนะคุณผู้ชม แต่พอเราอัพเนี่ยกลายเป็นแบบแทงทีเดียวไง จริงๆแล้วอาจจะเป็นตัวไว้ละลายโล่ เนี่ยนะแทงแรง อ่ะอันนี้คือ ulti คุณผู้ชม ท่าสุดท้ายแล้วนะครับเห็นป่ะมันจะแทงแบบผมว่าอาจจะมีประโยชน์เอาไว้สำหรับท่าหนึ่ง ก็ feel feel คิซารุ เป็นคิซารุที่แบบอ่ะมี damage มีหน้ามีตาในสังคมขึ้นมาหน่อยอ่ะถูกป่ะนี่กูมารีวิวหรือมาเย้ยหยันเนี่ยแต่พูดเรื่องจริงคือให้กำลังใจน้องอ่ะเท่อยู่นะ ดูท่าก่อน ดูท่าเขาสักก่อน ใส่ผ้าคลุมเหมือนเด็กอยู่ฮอกวอตส์ ก็เท่ก็เท่ก็เท่ บอสมาแล้วครับจะได้จบจบเวฟไปบอสในขี่นกมาเลยกูจะตีถึงไหมเนี่ย โอ้ยดูดิดูชาอินผมเนี่ย สุดแล้วผมอยากได้ตัวหนึ่งมากๆคุณผู้ชมมันต้องฟาร์มหานะครับมันชื่ออีกลิสหรือชื่ออะไรทุกอย่างจำชื่อมันไม่ได้ โอ้โหนี่ stun หมดเลยเนี่ยมึงขี้ใส่หัวกูไม่ได้กู stun เนี่ย ฮะมึงโดนไฟทีเดียวมึงก็แตกนะมึงอย่า act อาร์ต smart dog เยอะดิ ฮะนี่ไงนี่ไงล่วงเรียบร้อย ก็เล่นเรื่อยๆนะสำหรับ map นี้คุณผู้ชมสนุกสนุกนะครับผมเป็น map ที่แบบคือด้วยความที่มันมีความเหมือนอนิเมะเยอะมากๆอะมันก็เสี่ยงอะเนอะเออถ้าพูดอะ แต่เขาคงไม่ บินง่ายๆหรอกมั้ง อ่ะแม่ง map ดีล่าสุดแม่งค้างอีกแล้ว <laughs> ฝากไว้กับหน้าจอค้างๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ